ทำนายฝัน ฝันเห็นแหวนทอง ฝันว่าใส่แหวนทอง โบราณบอกว่าจะมีโชค เมื่อคืนฝันว่าอะไรบ้าง คุณจำได้ไหม ถ้าหากคุณฝันเห็นทอง หรือฝันเกี่ยวกับทองคำ มีความเชื่อโบราณบอกเอาไว้ว่า คุณกำลังจะมีโชค ฝันว่าใส่แหวนทองหมายถึงอะไร พร้อมแนวทางเลขเด็ดไปดูกันเลยครับ ฝันว่าได้แหวนทองหมายถึง คนโบราณเชื่อกันว่า คุณกำลังจะมีโชค เตรียมรอฟังข่าวดีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก ชีวิตคู่กำลังไปได้สวย โดยการฝันเห็นทองนั้น หากเป็นแหวนทองส่วนมากจะต้องมีเลขศูนย์เพราะหมายถึงวงแหวน แต่ดูที่ความฝันใกล้เคียงมาประกอบเช่น ฝันเห็นแหวนทองสองวง ก็อาจจะนำเลข0และ2เข้ามาผสมกันก็ได้ ฝันว่าใส่แหวนทอง หากตีเป็นตัวเลข หรือแนวทางเลขเด็ดจะได้ดังนี้ 40 25 64 ฝันเห็นทองเยอะมาก ทำนายว่าสำหรับใครที่มีชีวิตประสบปัญหา และอุปสรรคต่างๆมานาน การฝันเห็นทองเยอะๆ กองรวมกัน สื่อได้ว่ากำลังจะหมดเคราะห์และได้รับโชคลาภ อีกทั้งอาจเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในชีวิต เช่นการงานและความรักเป็นต้น โดยจะมีเพศตรงข้ามคอยให้ความช่วยเหลือ ฝันว่าได้สวมแหวนทอง ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค คนโสดได้พบเนื้อคู่ ผู้หญิงตั้งครรภ์มีเกณฑ์ได้ลูกสาว